เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสม บรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ ข้าพุทธเจ้านายขจิต ชัชวานิชพร้อมด้วยคณะข้าราชการครูบุคลากรผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนวัดอินทรวิหาร ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออก ถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหา สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้า แห่งบรมราชวงศ์ จักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปกครอง อาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรม พระกรณียกิจนานับประการที่ทรงทุ่มเท กำลังพระวรกายและพระสติปัญญาเพื่อดับทุกข์ร้อนแก่ปวงประสบนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาอันเปี่ยมล้นในพระราชหฤทัยประจักษ์แจ้ง และประทับอยู่ในใจปวงประชานับเป็นบุญของปวงข้าพุทธเจ้าที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็นบนผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมีของ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่า ปวงชนชาวไทย ปวงข้าพุทธเจ้าขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี และยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายขจิต ชัชวานิชพร้อมข้าราชการครูบุคลากรผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนวัดอินทรวิหาร
รุกหนึ่ง ทั้งหมดลุก ทั้งหมดทำความเคารพ
ตติยัมปิสังฆัง
อ่ะนักเรียน ตอนนี้
ได้ มีจิต ติยัมปิพุทธังสัพพะพลังเป็นที่เป็นสถานที่สัปปายะ ประกอบด้วย ท่านผอเขต
เพื่อนๆนะคะที่ได้นำชุดทำบุญมา